สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ IMCTNEWS Podcast นำเสนอ ห้า ข่าวเด่นสำหรับวันศุกร์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ผมทนง ขันทองมา ดำเนินรายการแทน คุณสรัญธร แก้วเวียงชัยนะครับที่ติดภารกิจ เริ่มต้นข่าวแรกนะครับ ทรัมป์จะเรียกร้องให้รัสเซียและจีนร่วมสหรัฐในการลดงบประมาณทหารลงครึ่งหนึ่ง ในการแถลงข่าว ที่ห้องทำงานรูปไข่ เมื่อวานนี้นะครับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์บอกว่า ในการพบปะ กับผู้นำของจีนคือสีจิ้นผิงและผู้นำของรัสเซีย คือวลาดิเมียร์ปูติน เขาจะเรียกร้องนะครับให้ผู้นำทั้งสองประเทศร่วมกับสหรัฐในการลดงบประมาณทางด้านกลาโหม จำนวนมหาศาลลงครึ่งหนึ่งทรัมป์พูดในบริบทของการเรียกร้องให้มหาอำนาจทั้งสามเริ่มการเจรจาควบคุม อาวุธนิวเคลียร์อีกครั้งหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นการส่งสัญญาณว่าทรัมป์ไม่ต้องการนะครับให้เกิด สงครามโลกครั้งที่สามขึ้น เมื่อปีที่แล้วนะครับทางสหรัฐอเมริกามีการใช้จ่ายงบประมาณทางด้านการทหารมากที่สุด ก็มากที่สุดในโลกนะครับเป็นระยะเวลาหลายสิบปีติดต่อกันนะครับโดย ใช้จ่ายไป แปดแสนสี่หมื่นเก้าพันแปดร้อย ล้านเหรียญ ประเทศที่มีการใช้จ่ายงบประมาณทางด้านกลาโหมอันดับสองคือจีนนะครับใช้จ่ายไป สองแสนสามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย ล้านเหรียญตามมาอันดับสามคือรัสเซียใช้จ่าย หนึ่งแสนสี่หมื่น ล้านเหรียญ อินเดียอันดับสี่ เจ็ดหมื่นสี่พัน ล้านเหรียญเยอรมนีอันดับห้า เจ็ดหมื่นสามพันสี่ร้อย ล้านเหรียญอังกฤษอันดับหก เจ็ดหมื่นสองพัน ล้านเหรียญซาอุดิอาระเบียอันดับ เจ็ด เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ล้านเหรียญ ญี่ปุ่นอันดับแปด ห้าหมื่นห้าพันแปดร้อย ล้านเหรียญฝรั่งเศสอันดับเก้า สี่หมื่นเก้าพันสามร้อย ล้านเหรียญและออสเตรเลียอันดับสิบ สามหมื่นหกพันแปดร้อย ล้านเหรียญ จะเห็นได้ชัดเจนนะครับว่า ประเทศที่ ใช้จ่ายงบประมาณทางด้านการทหารอันดับสองไปถึงอันดับสิบนะครับรวมกันแล้วนะครับยังไม่เท่ากับสหรัฐอเมริกาประเทศเดียวเลยทีเดียวนะครับการ ใช้จ่ายงบประมาณทางด้านการทหาร ซึ่งเป็น ภาระที่หนักอึ้งทำให้สหรัฐอเมริกามีหนี้ มากมายมหาศาลจนไม่สามารถจะชำระได้ในเวลานี้นะครับ สัดส่วนของหนี้ต่อ จี ดี พี อยู่ที่ระดับประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เปอร์เซ็นต์ ทรัมป์ต้องการนะครับที่จะ ลดการใช้จ่ายทางด้านการทหารและ ภาคส่วนของรัฐบาลอื่นๆเพื่อที่จะทำให้นโยบายการคลัง สามารถไปต่อได้มิฉะนั้นสหรัฐอเมริกาจะประสบปัญหาการล้มละลายทางด้าน การคลัง หรือว่าหนี้สินนะครับที่สูงอยู่ในระดับ สามสิบหก ล้านล้านเหรียญณเวลานี้และจะทำให้ความเชื่อมั่นในเงินดอลลาร์ในฐานะเงินสกุลหลักของโลกจะหายไปทรัมป์พูดอย่างนี้นะครับหนึ่งในการประชุมครั้งแรกๆนะครับ ที่ผมต้องการหารือกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงและประธานาธิบดีปูติน แห่งรัสเซียผมอยากจะพูดว่ามาลดงบประมาณทางด้านการทหารของเราลงครึ่งหนึ่งกันเถอะ และเราก็ทำได้ และผมคิดว่าเราสามารถทำได้นี่คือสิ่งที่ทรัมป์ประกาศทรัมป์กล่าวถึงการสูญเสียเงินหลายแสนล้านดอลลาร์ที่ใช้ลงทุนเพื่อสร้างระบบป้อมปรามนิวเคลียร์ของประเทศขึ้นใหม่และกล่าวว่าเขาหวังว่าจะได้รับนะครับคำตอบ ในเชิงบวกจากรัสเซียและจีนนะครับในการลดการใช้จ่าย ทางด้านการทหารทรัมป์พูดต่อไปว่าไม่มีเหตุผลที่เราต้องสร้างอาวุธนิวเคลียร์ใหม่เรามีอาวุธมากมายอยู่แล้ว คุณสามารถทำลายโลกได้ห้าสิบครั้ง หนึ่งร้อยครั้งและนี่ก็เรากำลังจะสร้างอาวุธนิวเคลียร์ใหม่และพวกเขากำลังสร้างอาวุธนิวเคลียร์ใหม่อีก พวกเราต่างใช้จ่ายเงินเป็นจำนวนมากเพื่อใช้จ่ายกับสิ่งอื่นๆที่จริงๆแล้วนะครับ น่าจะมีประสิทธิผล มากกว่า ในขณะเดียวกันนะครับมี รายงานว่ารัฐบาลของทรัมป์ตอนนี้มีการตัด งบประมาณทั้งหมดที่ให้กับ National Endowment for Democracy หรือชื่อย่อ เอ็น อี ดี นะครับหลังจากที่ได้สั่งปิด อองค์กรอิสระ ยู เอส Agency for International Development หรือ ยู เอส เอ ไอ ดี ไปแล้วนะครับเพราะว่าหน่วยงานสองหน่วยงานนี้เป็นองค์กรบังหน้าของ ซี ไอ เอ ที่ถูกใช้เป็นเครื่องมือในการแทรกแซงกิจการของประเทศอื่นๆนะครับผ่านการให้เงินสนับสนุน ให้กับ สื่อนะครับนักการเมืองนักเคลื่อนไหวทางด้านการเมืององค์กรอะไรต่างๆทั้งหลายที่ทำหน้าที่ ป่วนระบบทางด้านการเมืองของประเทศที่เป็นเป้าหมายโดยหวังผลก็คือการเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองใน ประเทศนั้นๆนะครับ เดิมที ซี ไอ เอ จะทำหน้าที่นี้แต่ว่าเกรงกลัวว่าจะถูก จับต้องได้นะครับจึงมีการสร้างหน่วยงานขึ้นมาบังหน้าก็คือ National Endowment for Democracy หรือว่า ยู เอส เอ ไอ ดี รวมทั้งองค์กรอื่นๆอีกด้วย การปิด ยู เอส เอ ไอ ดี ไปนะครับ ทำให้ องค์กร เอ็น จี โอ ต่างๆทั้งหลายนี่ต้องสูญเสียการสนับสนุนนะครับ เอ็น อี ดี ก็เป็นเป้าซึ่งขณะนี้มีปัญหาว่าไม่สามารถจ่ายเงินเดือนพนักงานหรือว่า ไม่สามารถจะปฏิบัติตามข้อผูกพันทางด้านการเงินได้ เอ็น อี ดี ก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งเก้าแปดสาม นะครับเป็นองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไร อย่างเป็นทางการที่มอบเงินสนับสนุนโครงการริเริ่มด้านประชาธิปไตย ทั่วโลกนะครับอย่างไรก็ตามในช่วงหลายปีที่ผ่านมา หน่วยงานนี้นะครับรวมทั้ง ยูเอสเอด ด้วยเผชิญกับข้อกล่าวหาว่า มีอิทธิพลอย่างซ่อนเร้นต่อผลลัพธ์ทางการเมืองในประเทศต่างๆโดยเข้ารับ ทำหน้าที่ลับซึ่งก่อนหน้านี้ดำเนินการโดย ซี ไอ เอ นะครับโดยเฉพาะยิ่งหน้าที่ที่โค่นล้มรัฐบาลของประเทศ ต่างๆเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาอีลอน มัสก์ซึ่งทรัมป์ดึงเข้ามา ทำงานนะครับเป็นหัวหน้าแผนกประสิทธิภาพของทางด้านรัฐบาลหรือ Department of Government Efficiency นะครับ ออกมากล่าวถึง เอ็น อี ดี ว่ามันเป็นองค์กรที่หลอกลวงและเป็นองค์กรที่ชั่วร้ายที่ต้องถูกยุบ ตั้งแต่นั้นมามีรายงานว่า องค์กรนี้ถูกโจมตีนะครับอย่าง ต่อเนื่อง มันช่างนองเลือด ขึ้นมานะครับนี่คือคำกล่าวของพนักงานของ เอ็น อี ดี คนหนึ่งที่บอกผ่านสื่อนะครับเพราะว่าตอนนี้ไม่มีเงินนะครับจ่าย เงินเดือนพนักงานหรือว่า ค่าใช้จ่ายด้านอื่นๆในขณะเดียวกันนะครับทรัมป์ก็สั่งให้กระทรวงการต่างประเทศลดจำนวน พนักงาน ทางด้านการทูตทั่วโลกเลยทีเดียว ทางรอยเตอร์อ้างแหล่งข่าวสามรายที่ กล่าวในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาว่ารัฐบาลสหรัฐ ภายใต้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้สั่งให้สถานทูตอเมริกันทั่วโลกเตรียมลดจำนวนเจ้าหน้าที่ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของความพยายาม ปรับการทำงานของกระทรวงขนาดใหญ่ แหล่งข่าวกล่าวว่าสถานทูตบางแห่งได้รับคำสั่งให้เตรียมลดคนทำงานทั้งที่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐบาล จากสหรัฐและผู้ที่เป็นลูกจ้างนะครับในประเทศนั้นๆส่วนละ สิบเปอร์เซ็นต์ และต้องส่งรายชื่อมาที่กระทรวงการต่างประเทศภายในวันศุกร์โดยกระทรวงจะพิจารณาต่อไปว่าจะมีขั้นตอนอย่างไรต่อจากนี้นะครับนอกจากนี้แหล่งข่าวรายหนึ่งกล่าวว่าพนักงานสัญญาจ้างประมาณ หกสิบ คน ของสำนักงานด้านประชาธิปไตยสิทธิมนุษยชนและแรงงานได้ถูกเลิกจ้างไปแล้วในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาและมีความเป็นไปได้ที่สำนักงานอื่นๆจะมีการปรับ ลดพนักงานเช่นเดียวกันนะครับ ใน วันพุธที่ผ่านมาประธานาธิบดีทรัมป์เองออกคำสั่งฝ่ายบริหารให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศมาโกรูบิโอปรับการทำงานของกระทรวงเพื่อให้แน่ใจว่านโยบายต่างประเทศของผู้นำสหรัฐได้รับการปฏิบัติอย่างจงรักภักดีและ ได้ผล ก่อนหน้านี้อีลอน มัสก์นะครับได้ประกาศว่าเขา ต้องการนะครับที่จะลดการใช้จ่ายของภาครัฐลงสองล้านล้านเหรียญต่อปีนะครับงบประมาณของสหรัฐปีหนึ่งประมาณ เจ็ดล้านล้านเหรียญถ้าหากว่าต้องลดไปสองล้านล้านเหรียญเท่ากับว่าเศรษฐกิจของสหรัฐก็จะต้องทรุดอย่างฮวบฮาบเลยทีเดียวเนื่องจากว่าการใช้จ่ายของภาครัฐมีสัดส่วนค่อนข้างที่สูงนะครับในระบบเศรษฐกิจและมีการจ้างงานเป็นจำนวนมากตอนนี้ทรัมป์เล็งเห็นแล้วว่า หน่วยงานของภาครัฐกลายเป็นรัฐอิสระไปนะครับรวมทั้งอีลอน มัสก์ก็มีความเห็นเช่นเดียวกันนะครับเขาบอกว่า ความจริงแล้วสหรัฐอเมริกานะครับ มี ฝ่ายที่กุมอำนาจอยู่สามฝ่ายด้วยกันนะครับในระบบการปกครองประชาธิปไตย ระบบสาธารณรัฐก็คือมีฝ่ายบริหาร มีฝ่ายตุลาการและฝ่ายนิติบัญญัติแต่ไปมานะครับกลับมีอีกฝ่ายหนึ่งก็คือฝ่าย bureaucracy หรือว่าฝ่ายระบบข้าราชการนะครับที่ฝังรากลึกมานานและกลายเป็นรัฐ อิสระนะครับที่มีอำนาจมากมายมหาศาลหน่วยงานนี้หรือว่าอำนาจของ องค์กรเหล่านี้ที่เป็นภาครัฐจะต้องถูกจำกัดวงนะครับหรือว่าจะต้องมีการปรับลดทั้งพนักงานรวมทั้งบทบาทนะครับต้องรับใช้ ฝ่ายบริหารนะครับไม่ใช่ทำตัวเป็นรัฐอิสระ การปรับลด บทบาทขององค์กรต่างๆทั้งหลายภายใน ประเทศสหรัฐอเมริกาในขณะนี้ถือว่าเป็นการ ปรับโครงสร้างขนาดใหญ่อย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนในประวัติศาสตร์การเมืองสมัยใหม่ของทางด้านสหรัฐอเมริกาการที่ทรัมป์อาจหาญทำเช่นนี้นะครับทำให้มีหลายฝ่ายกังวลใจว่าเขาอาจจะถูกลอบสังหารก็ได้เพราะว่าในปี หนึ่งเก้าหกสาม ประธานาธิบดีจอห์น เอฟ เคนเนดีถูก ซี ไอ เอ ลอบสังหารเนื่องจากว่าจอห์น เอฟ เคนเนดีต้องการนะครับที่จะยุบองค์กร ซี ไอ เอ ต้องการที่จะดำเนินนโยบายที่ขัดผลประโยชน์ของรัฐลึกเหมือนกับที่ทรัมป์กำลังพยายามตอนนี้เขาไม่ จอห์น เอฟ เคนเนดีไม่ต้องการให้ สงครามเวียดนามดำเนินต่อไปไม่ต้องการให้อิสราเอลครอบครองอาวุธนิวเคลียร์ต้องการยุติการแทรกแซงทางด้านการเมืองทางด้านการทหารของสหรัฐในประเทศต่างๆทั้งหลาย ในทางตรงข้าม ทางจอห์น เอฟ เคนเนดีต้องการส่งเสริมระบอบประชาธิปไตยโดยให้สหรัฐอเมริกาเป็นตัวอย่างนะครับจึงมีการสร้าง หน่วยงานเรียกว่า Peace Corps นะครับมีอาสาสมัครเดินทางไปทำงานประเทศต่างๆทั้งหลายนะครับ เพื่อที่จะส่งเสริมค่านิยมอเมริกาค่านิยมประชาธิปไตยทั่วโลกแต่ว่า เคนเนดีถูกกำจัดเนื่องจากว่าไปขัดผลประโยชน์ของรัฐลึกที่ต้องการก่อสงครามอย่างไม่มีวันสิ้นสุดต้องการดำเนินนโยบายสงครามเย็น ต่อไปกับทางด้านรัสเซียและจีนมาวันนี้นะครับทรัมป์ต้องการที่จะดำเนินนโยบายเหมือนกับที่จอห์น เอฟ เคนเนดีพยายามที่จะปฏิรูปแต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของการ ลดบทบาทของ Federal Reserve หรือว่าธนาคารกลางของสหรัฐในการพิมพ์เงินเพราะองค์กรนี้เป็นองค์กรอิสระและดำเนินนโยบาย เอื้อประโยชน์ให้กับ Wall Street มากกว่าระบบเศรษฐกิจของทางด้านสหรัฐต้องดูต่อไปนะครับว่าทรัมป์จะจัดการกับ Federal Reserve อย่างไรเพราะว่าสมัยของเคนเนดีเคนเนดีสั่งยกเลิก ธนบัตรที่เฟดพิมพ์ออกมาและให้กระทรวงการคลังพิมพ์ธนบัตรของกระทรวงการคลังแทน Federal Note หรือว่า ยู เอส Dollar ที่เฟดนะครับ พิมพ์ออกมาและนี่คือเหตุผลที่สำคัญที่สุดนะครับที่ทำให้ ทางจอห์น เอฟ เคนเนดีต้องถูกลอบสังหาร อย่างเหี้ยมโหดนะครับกลางเมืองดัลลัส มลรัฐเท็กซัสในปี หนึ่งเก้าหกสาม สหรัฐตอนนี้นะครับปรับ ยุทธศาสตร์ ใหญ่เลยทีเดียวนะครับนี่คือข่าวที่ สุดท้ายของเราก็แล้วกันนะครับสำหรับเช้าวันนี้โดยทิ้งบทบาท ผู้พิทักษ์ สหภาพยุโรปรวมทั้งนาโต ทางโดนัลด์ทรัมป์เองนะครับได้มีการพูดคุย กับ ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียวันก่อนนะครับโดย ทั้งสองผู้นำพูดคุยกันอย่างมี ผลลัพธ์ที่จับต้องได้นะครับเป็นไปอย่าง ฉันมิตรนะครับเพราะว่าทรัมป์ต้องการยุติสงครามยูเครนที่ดำเนินมาเป็นเวลาสามปี อย่าง รวดเร็วนะครับทรัมป์ไม่ต้องการให้ กองทัพของสหรัฐเข้าไปยุ่งเกี่ยวในสงครามยูเครนโดยส่ง พีท เฮเซกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเดินทางไปยุโรปเพื่อส่งสัญญาณให้กับกลุ่มประเทศยุโรปและนาโตว่า ต่อไปนี้นะครับเรื่องของความมั่นคงนาโตต้องดูแลตัวเองไม่ใช่ รอพึ่งพานะครับ งบประมาณทางด้านการทหารจากสหรัฐนะครับทางสหรัฐจะถอนตัวนะครับจากบทบาทของการเป็นตำรวจโลก ในยุโรปการเจรจาสันติภาพในเรื่องของยูเครนทรัมป์จะคุยกับปูตินเองนะครับโดยโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนไม่ต้องเข้ามายุ่งเกี่ยวนะครับเท่ากับว่ามัดมือชกยูเครนที่ผ่านมายูเครนถูกใช้นะครับถูกนาโต้ถูกรัฐบาลโจไบเดนใช้ ในการทำสงครามตัวแทนกับทางด้านรัสเซียจนประเทศ ประสบกับหายนะณเวลานี้และในการพูดคุย ใดๆกับรัสเซียนะครับทางยูเครนแน่นอนต้องสูญเสียดินแดนไปประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าทางปูตินเองก็คงต้องการหลักประกันความมั่นคง ว่ารัสเซียจะอยู่ กับทางด้านยุโรปนาโต้กับสหรัฐอเมริกาอย่างไรต่อไปในอนาคตนะครับต้องมีสนธิสัญญาที่จับต้องได้ไม่ใช่พูดคุยเฉพาะเรื่องยูเครน เท่านั้นเองนะครับ พีท เฮกเซธรัฐมนตรีกลาโหมของสหรัฐประกาศชัดเจน ใน กลางเวทีประชุมที่กรุงบรัสเซลส์ว่าความเป็นจริงเชิงยุทธศาสตร์ทำให้สหรัฐไม่สามารถมุ่งเน้น ความมั่นคงของยุโรปเป็นหลักได้อีกต่อไปเนื่องจากว่าต้องหันกลับมา ดูแลนะครับภัยคุกคามต่อมาตุภูมิเรื่องความมั่นคงของชายแดน พีท เฮกเซธพูดอย่างนี้นะครับเรายังเผชิญกับคู่แข่งระดับเดียวกันอย่างจีนคอมมิวนิสต์ที่สามารถคุกคามแผ่นดินใหญ่ของอเมริกาและผลประโยชน์หลักของชาติในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก พร้อมระบุว่าสหรัฐกำลังให้ความสำคัญกับการยับยั้งนะครับสงครามกับจีนในแปซิฟิกโดยตระหนักถึงข้อจำกัดด้านทรัพยากรและความจำเป็นในการจัดสรรใหม่ เพื่อการยับยั้งนะครับให้ประสบความสำเร็จ ขณะที่สหรัฐหันความสนใจไปจากภัยคุกคามเหล่านี้พันธมิตรในยุโรปต้องเป็นผู้นำแถวหน้าเอง คำพูดของพีท เฮกเซธนะครับทำให้ทั้งยุโรป ต้องช็อกเลยทีเดียวเพราะว่ากำลังถูกดัม ทิ้ง นะครับ โดย จอห์นฮิลลี่รัฐมนตรีกลาโหมอังกฤษอ้างว่าไม่สามารถทำการเจรจาสันติภาพเกี่ยวกับยูเครนได้หากไม่มียูเครนตอนนี้ ทางนาโต้ โดยเฉพาะยิ่งอังกฤษเองนะครับฝรั่งเศสเยอรมนีตั้งตัวไม่ติดเลยทีเดียวเพราะว่าทรัมป์กำลังทิ้งปัญหายูเครนให้นาโต้และยุโรป รับเอาไปเต็มๆเลยทีเดียวขณะที่บอริส ปิสตอริอุสรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเยอรมนีแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่ทางทรัมป์ถอนตัวออกจากยูเครนนะครับโดยให้เหตุผลว่ารัฐบาลทรัมป์ได้ยอมรับบางอย่างเกี่ยวกับรัสเซียและยืนยันว่าคงจะดีกว่าหากได้มีการ พูดคุยถึงความเป็นไปได้ที่จะให้ยูเครนเข้าเป็นสมาชิกของนาโต หรืออาจจะสูญเสียดินแดนบนโต๊ะเจรจา ส่วนอานาเลนาแบร์บ็อกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเยอรมนีกล่าวเสริมว่าสันติภาพสามารถบรรลุได้ร่วมกันเท่านั้นซึ่งหมายถึงยูเครนกับยุโรป พูดง่ายผู้นำของยุโรปต้องการดึงยูเครนเข้าสมการนะครับไม่ใช่ทอดทิ้งนะครับรวมทั้งต้องต่อรองกับรัสเซียในในรูปแบบที่ให้ยูเครนเข้าไปเป็นนาโต้แต่ว่าทรัมป์ให้สัญญากับปูตินแล้วว่าจะไม่ให้ยูเครนเข้าเป็นสมาชิกของนาโต้ ให้ยูเครน เป็นกลาง และความมั่นคงใดๆของยูเครนต่อไป ยุโรปจะต้องเป็นผู้ดูแล สำหรับนี้รายการ IMCTNEWS PODCAST ห้า ข่าวเด่นประจำวันศุกร์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์เวลาหมดลงพอดีติดตามรายการนี้ได้ ทุกวันนะครับสำหรับนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ